ปิสซี่มายืนรอใครตรงนี้คะ
โอ้ยฉันเหรอคะโอ้โหมาว่าพิซซี่นัดกับท่านชายพจน์ไว้ ว่าจะมีกินก๋วยเตี๋ยวร้านเตี๋ยวในสวนค่ะเอ๊ะท่านพจน์
ปริตตี้ ท่านพจน์ไม่อยู่มีแต่ไม้แต่พจน์เนี่ยจะเอาไหม
อ๋อ ทำไมทำให้พิตตี้ผิดหวังขนาดนี้
แต่งตัวมาเต็มขนาดนี้
วันนี้จะมาทานก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกว่าร้านเตี๋ยวในสวน
เดี๋ยวในสวนนะ
นี่ได้ยินคำร่ำลือมานานแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมากเส้นเล็กแห้งต้มยำอร่อยจริงๆผัดไทยก็อร่อย
ค่ะ พจน์จะไม่ยอม
จริงๆเล้งชายพจน์เหรอคะ
ใช่พจน์จะไม่ยอม
อีไม้ตะพด
พิตตี้เข้าไปในร้านกันดีกว่าบรรยากาศในร้านเลิศมาก
ไปเจ้าค่ะ เลิศมากนะ
พจน์ขอบอกเลย
เดี๋ยวเราขอวันนี้ขอนั่งในสวนไม่นั่งห้องแอร์ได้ไหมคะ
ได
นะคะขอนั่งในสวนตามมาเลยค่ะ
้
หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึก
ดูสิคะคุณ
หน่อย
โอ้โห
เห็นไหมดูสิสวยร้านน่ารับทานมากเลยค่ะสวยงามมาก
ดูสิ ใช่บรรยากาศที่นี่นะคะเตี๋ยวในสวนเนี่ยไม่ใช่แค่ข้างในที่สวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศข้างนอกโอ้โหแบบบรรยากาศร่มรื่นเหมาะกับชุดวันนี้ความ feel vintage ของน้องปริตตี้แน่นอน
เนอะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราไปกินเตี๋ยวในสวนกันค่ะ
เชิญเลยค่ะตามมาเลยตามชัยพจน์มาเลย
ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงหรือไทย บ่งบอกความในใจที่ดวงตา
อ้าว
อ้าว
ดีค่ะท่านหญิง
สวัสดีค่ะ คุ
แฮมค่
ณแฮ
คุณ
ะค่ะ
มนะครับ
แฮม
ยินดีต้อนรับสู่ร้านเตี๋ยวในสวนนะคะ
สวัสดีค่ะ เตี๋ยวในสวนนะคะเหมาะกับบรรยากาศและเหมาะกับชุดของเราเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้
วันนี้เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ โอ้โหท่านหญิงค่ะคุณปริสตี้ค่ะต้องบอกเลยบรรยากาศร้านดีมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
คุณแฮมค่ะ
เหมาะกับในสวนจริงๆที่ชื่อ่เตี๋ยวในสวน
ใช คุณแฮมต้องอธิบายนิดนึงว่าร้านนี้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ร้านแฮมนะคะเปิดมาประมาณ7 ปีแล้ว
7
เอ้า
เข้าปีที่
ปี แอบกระซิบบอกได้ไหมคะว่าของใคร
<laughs> อ๋อเป็นร้านของคุณหญิงทรงสุดากับดรสุวิทย์ยอดมณีค่ะ
เห็นไหม
แฮมเป็นลูกสะใภ้
อืมค่ะ
คนสุดท้องที่ช่วยดูแลร้านให้ค่ะ
เห็นปะ
แล้วก็เมนูราคาที่แบบว่าแนะนำ
เมนูเด็ด
ฮะ
ค่ะเมนูเด็ดของที่ร้านนะคะสมชื่อเลยก็คือเตี๋ยวในสวน
ค่ะ เตี๋ยวในสวน
จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเมืองตาก
โอ้
บางคนก็ถามว่าเอ๊ะเหมือนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไหม
ค่ะ
ฮะ
จริงๆแฮมบอกว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือน
จะมี2รสชาติรสชาติธรรมดากับรสชาติต้มยำค่ะ
อืม <laughs>
ต้มยำค่ะ เพราะไก่ชอบทานรสจัดจ้ะ
<laughs> ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าขึ้นชื่อว่าเตี๋ยวเราก็จะมีเมนูเส้นอย่างอื่นที่อยากจะนำเสนอ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เป็นผัดไทย
เอ๊ะแล้วไก่ได้ข่าวว่าจะทำเป็นฟรีซเป็นอะไรส่ง
ใช่ ค่ะ
เมืองนอกหรือขายใน
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้ด้วย
เนื่องจากว่า หลายๆท่านเนี่ยอยากทานเมนูผัดไทยในเมืองนอก
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็อยากจะแบบทานได้ทุกที่ทุก
ฮะ
อืม
เวลาคราวนี้เราก็เลย
ฮะ
คิดค้นเมนูผัดไทยเป็น frozen นะคะ
ฮะ เป็น frozen นะคะคุณ
ขายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ครับอ๋อ
ถ้าเกิดของที่จะขายไปที่เมืองนอกนี่ชื่อแบรนด์เดียวกันเลยไหมคะ
ชื่อว่าทานไทยนะคะ
โอ้
ทานไทย
ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆน้องหญิงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอเนาะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นขออาหารเลยค่ะคุณแอมขา
ค่ะยินดีค่ะค่ะ <chuckles>
มาแล้วอาหารไทยก๋วยเตี๋ยวผัดไทยวายคุณขาดูคุณดูกากหมูเขาสิขา
ค่ะ ใช่ ดูก็รู้ว่ามีความกรอบความกรุบนะ
เนี่ยกรึบๆแล้วในปาก
กรุบๆเลยน้องหญิงชิมก่อนไหม
เอาเหรอ
น้องหญิงลองชิมซิว่าแบบมันได้ไหมเส้นดูเหนียวนุ่มมากน้องหญิง
ว้ายตาย คุณขา ใช่ คุณดูสิคะ
ใช่
โอ้โหขออนุญาตนะคะ
นี่ อันนี้คืออะไรนะคะอีกทีนึง
ผัดไทยกากหมูพ่นไฟค่ะ อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสด
มันกรอบเสียงมันแลบออกมาเลยน้องหญิง
ต้องมากิน
อร่อยไหมคะ
เราไม่บอกว่าอร่อยยังไง
เด็ดไหมเด็ดไหม
ต้องมากินเอง อธิบายยังไงก็ไม่เท่ากับรสปากของคุณ
น้องหญิงกรอบมาก กรอบมากอร่อยมากชามนี้คือเต็มเต็มแน่นๆเลยนะคุณแฮมสูตรของทางร้านเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวน้อง
มาอีกแล้ว
มาแล
หญิง
้
อ่ะขออีกคำก่อน
ว
โอ้โห ไหนน้องหญิงโชว์ซิความอลังการของเนี่ย
นี่คุณดูนี่มี
ชื่อเต็มๆยังไงนะคะคุณแฮม
เส้นเล็กเมืองตากต้มยำแห้งค่ะ
แล้วก็ เด็ดไหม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  น้องหญิงว่าไงคะ
น้องหญิงรับทานน้องหญิงชอบพริกป่นอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่ารส กลมกล่อมกำลังดีแต่ไม่เหมาะกับไก่ไก่ชอบเผ็ด
ค่ะก็จะเติมเข้าไป
จะเติมความเผ็ด
พูนๆเลยคุณแอมค่ะอันนี้เมนูน้ำนี้เรียกเต็มๆว่าอะไรคะ
ค่ะ กันอันนี้เป็นเส้นหมี่เมืองตากต้มยำน้ำ
เป็นไงครับคุณ
พริกสดค่ะ
ไม่ปรุง
<chuckles>
อร่อยมีความเปรี้ยวความนัวความหวานสามรสคุณแฮม
ค่ะ
เหมาะกับเราบรรยากาศแบบนี้ยิ่งเพิ่มเติมให้เราเนี่ยทานอะไรก็อร่อย่ค่ะน้องหญิงค่ะ
สดชื นคุณค่ะ อันนี้ปรุงแล้ว
ปรุงแล้วน้องหญิงชิมุ
ปร งเพิ่มเติมด้วยพริกป่นนะคะเขาบอกคั่วเองจากในครัว
ต้องถามก่อนนะคุณแฮมค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ 10:30ถึงบ่าย
ค่ะ
3
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงซอยระนอง2เขตดุสิตกรุงเทพค่ะ
ซอยระนอง2เขตดุสิตกรุงเทพนะคะหรือว่าโทรนะคะ
ค่ะ
092-351-4663
ค่ะคุณอร่อยฮะ
อืม
นี่ คุณผู้ชมค่ะ ไก่ไม่บอกนะให้มากินเอง
ให้มากินเองรับรองเลยว่าจะอร่อยแล้วก็ฟินเหมือนเราสองคน
เราพูดเดี๋ยวก็จะเหมือนเยินยอเหมือนอวยเจ้าของร้านเพราะนั้นมากิน
โอ้โห
แล้วคุณจะรู้
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมถึงมาร้านนี้อันนี้ไก่ขอยกให้เป็นเมนูเด็ดค่ะนะคะ
การันตีความอร่อยนะคะ
การันตีความอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบ
ขอบคุณที่ให้มาเยือนร้านนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วไก่บอกฝากแฟนๆทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
มากินเองไม่บอกว่าอร่อยไม่อร่อยแล้วคุณติดใจ
อ่า ค่ะเด็ด
เด็ด